สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านและมื้อนี้ก็มาพบกับกุ้งเช่นเก่าเช่นเคยจากที่กุ้งบ่ได้มาลงคลิปหลายมื้อเนาะเนื่องจากว่าอ่ากุ้งก็ได้ไปค้าขายเนาะไปหาอ่าขายของต่างๆก็เลยบ่ค่อยมีเวลาที่จะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับเบิ่งรับชมและมื้อนี้เนาะก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ว่าจะได้มานำเสนอคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับเบิ่งรับชมมื้อนี้เนาะกุ้งจะพาไปเบิ่งอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ที่เฮาเห็นเพิ่นไปทอดผ้ากฐินเนาะอยู่ที่วัดอรุณทุกๆปีของเสด็จพระเจ้าอยู่หัวไทย หรือว่าพระเจ้าแผ่นดินไทยเนาะมื้อนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กุ้งเองก็หาก็เห็น เป็นอีกหนึ่งความเชื่ออีกสิ่งหนึ่งที่ว่าน่าสนใจเลยก็ว่าได้เนาะและเรื่องราวจะเป็นแนวใดนั้นมื้อนี้กุ้งจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเรื่องราวนี้นำกันเนาะ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร โดยกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค จึงได้มีการเชิญเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่เก้า เป็นเรือพระที่นั่งทรงในครั้งนี้ โดยปกติแล้ว เมื่อมีการเสด็จพระราชดำเนิน โดยกระบวนพยุหยาตราทางชลมารค เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์จะเป็นเรือพระที่นั่งทรง หรือเรือพระที่นั่งประทับเสมอ จึงทำให้เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ต้องลอยลำดับตามหลังพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่เก้า เหมือนกับเรือพระที่นั่งอนันตนาคราช และเรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์นั่นเอง เมื่อถึงเวลาหมายกำหนดการ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมายังท่าวาสุกรี โดยมีพลเรือเอกวิจิตรชำนาญการ ผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้บัญชาการกระบวนเรือในครั้งนี้ กราบบังคมทูลรายงานใจความว่า เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่เก้า เป็นเรือพระที่นั่งทรง เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เป็นเรือพระที่นั่งรอง เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เป็นเรือทรงพระไตร พร้อมทั้งเรืออื่นๆ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบสอง ลำ กำลังพล สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ นาย หลังจากนั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เสด็จพระราชดำเนินประทับบนเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ รัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดอรุณ ตามหมายกำหนดการต่อไป หากได้ดูเทปการถ่ายทอดสดพระราชพิธีครั้งนี้ ตั้งแต่เริ่มถ่ายทอดสดจนกระทั่งก่อนเวลาเสด็จจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าสดใสมีแสงแดดเป็นปกติ แต่หลังจากนั้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มดูราวว่าฝนทำท่าจะตกหนัก
การพระราชวัง
ข้าพระพุทธเจ้า
นายแก้วขวัญวัชโรไทย
พลเรือตรีจำนงสัมพันยู
ท่านราชเลขาธิการหม่อมหลวงพีรพงษ์เกษมศรี
เจ้ากรมการขนส่งทหารเรือ
และสมุหราชองครักษ์พลเรือเอกดำรงสิทธมณฑลครับ
เป็นผู้ควบคุมเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า ขอพระราชทานกราบบังคมทูล กำลังพลประจำเรือพระที่นั่ง นายทหารเจ็ด พันจ่าสอง จ่าสิบ พลทหารสี่เจ็ด รวมหกสิบหกนาย พระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ที่กราบบังคมทูลจบนี้นะครับ คือพลเรือตรีจำนงสัพพัญญูผู้ควบคุมเรือพระที่นั่ง กราบบังคมทูลพระกรุณารายงานจำนวนฝีพายประจำเรือพระที่นั่ง
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นาวาเอกภูลทวีเหลืองอ่อน ผู้อำนวยการกองเรือเล็กกรมการขนส่งทหารเรือ เป็นนายเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้า บัดนี้เรือพระที่นั่งอยู่ในฐานะพร้อมแล้ว ขอพระบรมราชานุญาตออกเรือ พระพุทธเจ้าข้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
โดยคุณนวรัตน์หรือหม่อมหลวงชัยนิมิตรนวรัตน์ เจ้าของความเห็นในพันทิปได้เล่าไว้ในกระทู้ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในกระบวนเรือราชพิธีว่า พอสายฝนโปรยมาถึงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงเรือพระที่นั่งที่ท่าวาสุกีแดดยังแจ่มอยู่ พอประทับเรียบร้อยเรือพระที่นั่งได้ออกมาตั้งลำกลางแม่น้ำได้ทั้งพายุทั้งฝนก็โหมกระหน่ำแบบลืมหูลืมตาไม่ขึ้น ภาพในทีวีและเสียงพากย์หากผู้ใดดูอยู่คงจะจำได้ว่าทำให้เกิดระทึกหัวใจเพียงไร แต่คงจะไม่ได้เห็นภาพจริง ดังเช่นที่ผมมองเห็นจากที่สูง ในม่านฝนนั้น ขบวนเรือพระราชพิธีโดนพายุเสียแทบไม่เป็นขบวน โดยเฉพาะลำเล็กลำน้อยทั้งหลาย ที่ฝีพายต้องแบ่งมาคอยวิทน้ำในเรือด้วย ในทีวีภาพเช่นนี้ต้องถูกตัดออกไปอยู่แล้ว คนที่ดูอยู่ทางบ้านก็คงไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนั้นสาหัสสากรรจ์เพียงใด ที่น่าตื่นเต้นมากคือตอนที่เรือพระที่นั่งอยู่กลางคุ้งแถวถนนพระอาทิตย์ จะต้องลอดสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า ทั้งเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณเรืออนันตนาคราชและเรือสุพรรณหงส์ ยังคงรำพายท่าหงส์ล่อนอยู่เฉิบๆเป๋ไปตามแรงพายุ เฉียงแนวน้ำอยู่ น่าประหวั่นว่าจะไม่พ้นตอม่อเสาสะพาน เรือดิงกี้เรือยางที่ติดเครื่องท้าย ของทหารเรือที่ตั้งกองระวังเหตุอยู่ใต้สะพานก็ปราดออกไปช่วยกันดันท้ายและประกบเรือพระที่นั่งจนพ้นสะพานได้อย่างปลอดภัย มีเรือสุพรรณหงส์ลำเดียวห้อยท้ายเป็นเรือพระที่นั่งสำรอง ผิดแนวน้ำที่เชี่ยวกรากมากเรือดิงกี้เหลือมาดูแลทางนี้ลำเดียวเอาไม่อยู่ เรือไหลเอากาบเรือเข้ากระแทกกับตอม่ออย่างจัง แต่ดิงกี้ก็ดันให้หลุดไปได้ไม่ติดตอม่อขวางน้ำอยู่ ผมเห็นเหตุการณ์นี้ตลอดและถ่ายรูปไว้ด้วย หลังจากนั้นหม่อมหลวงชัยนิมิตรนวรัตน์ได้ส่งหนังสือพร้อมรูปภาพที่ได้บันทึกนั้นไปยังผบ.ทร.และสำเนาส่งถึง ท่านราชเลขาสำนักพระราชวังด้วยเพื่อหาทางระวังเหตุในอนาคตต่อไป พร้อมทั้งท่านหม่อมหลวงชัยนิมิตรนวรัตน์ยังได้กรุณาลงภาพดังกล่าวในกระทู้พันทิปเพื่อให้เป็นข้อมูลในการศึกษาแนวทางประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วย จากการได้ชมเทปบันทึกการถ่ายทอดสดในพระราชพิธีครั้งนี้จะเห็นได้ว่าพายุลมแรงมากฝนตกหนักจนภาพที่ถ่ายทอดสดออกมานั้นไม่สามารถเห็นคุ้งน้ำหรือบรรยากาศโดยรอบได้เลย
เรือ เอ่ย เรือ นาราย ทอง พราวพรายเพียงหยาด สวรรค์
เหตุการณ์ในครั้งนี้เป็นที่เล่าขานของชาวบ้านทั่วไปว่า เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไม่ยอมลงน้ำเพราะปกติแล้วจะเป็นเรือพระที่นั่งทรงมาตลอดบางก็บอกว่า ฝีพายไม่สามารถประคองเรือพายต่อไปได้ ต้องหันหัวเรือพระที่นั่งกลับอู่ต่อเรือพระราชพิธีในทันที บ้างก็บอกว่ายังสามารถประคองเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไปต่อยังวัดอดุลราชวรารามได้ เหตุการณ์ครั้งนี้ หากใครเกิดทันคงได้ลุ้นระทึกอยู่หน้าจอทีวีหรือใครที่ได้ไปชมอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคงต้องลุ้นไม่แพ้กันอย่างแน่นอน เพราะถือได้ว่าเป็นการเสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพระยุหยาตราทางชลมารคที่เกิดเหตุฝนตกมีลมกรรโชกแรงมากที่สุดในรัชสมัยรัชกาลที่เก้าถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่น่าศึกษาและบันทึกไว้เพื่อเป็นประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าต่อไป
และก็จบไปแล้วนะท่านผู้ชมนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ว่าน่าสนใจและก็จากที่ได้เบิ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวเนาะก็เห็นความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทยที่มีต่อสมเด็จเนาะพระเจ้าอยู่หัวไทย ซึ่งซึ่งว่าหลายคนกับ อันที่กุ้งได้ไปอ่านคอมเมนต์เนาะก็เห็นแต่ความจงรักภักดีความแบบ ความเลื่อมใสแบบ ศรัทธาเนาะต่อพระเจ้าอยู่หัวไทยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กุ้งเอามาต้อนมาฝากท่านผู้ชมในมื้อนี้ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่กุ้งมานำเสนอ และมื้อนี้กุ้งต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่มื้อหน้าสำหรับมื้อนี้สบายดี